เหมือนกันเพราะว่าวันเนี้ยกลัวจะเสร็จภารกิจต่างๆ ก็ห้าโมงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องอีฟอ่า
หม้อแอดกอง
ครับ
ขอหม้อหน่อยที่ฝากไว้อะหม้อหม้อใหญ่
โอ้ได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 ้
ๆเราจะไปใส่น้ำน้ำอะไรอะ
น้ำหนมจีน
อ่า น้ำยาขนมจีนเอามา เยอะเลยอะ
หิวข้าวเหรอ
แต่หม้อฝากไว้อยู่
ใครใครจะถือกล้องให้ทีนี้สองเครื่อง
ฮะ
นี่นายถ่ายแล้วถือสองเครื่องให้หน่อยที
ไม่มองหาข่อยเด้อ
เอ้ยว่าไงกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียหม้อให้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแม่อีฟวันวันที่สี่วันที่ยี่สิบสี่สะดวกไหมครับฝากให้ฝากฝากมา
เลย
เดี๋ยวจะมีอ่าทีมแม่อ้อยมามาร่วมงั้นให้ให้ให้จะคุยกับฝากให้เลขนะฮะ
คุยกันแล้วค่ะ
คุยกันแล้วอ๋อคุยกันแล้วเอองั้นก็
ยี่สิบสี่กุมภาใช่ไหม
จะมีทีม
โอ้ไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหม
จะมีทีมของอ่าอ่าของเนี่ยอ่าของของคุณคุณคุณอ้อยใช่ไหมเป็นเจ้าภาพเขาเขาเป็นเจ้าภาพตรงเนี้ย
เวลามันสวยๆ ตอนนี้มันยังไม่สวย
อ่าอ่าแม่อีฟวันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงพวกเรา
อ๋อ เอา แต่ขอโทษมาช้า
ขนมจีน
บอกจะมาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนู่นเนี่ย
อืม
เอาเออขนมจีนเออขนมจีนเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้จีนน้ำยา
น้ำยาใต้เออ
โอ้น้ำยาใต้
เอานมจีนเอานมจีนมาเลี้ยงเหรอครับวันนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้
เอ๊ะ เหมือนวันนั้นไง วันนั้นมาก็ขนมจีนจ้ะ
อ๋อเหมือนวันนั้นใช่ไหม
โอ้ชุดเดียวกันใช่ไหม
ชุดเดียวกันค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ อร่อย
น้องหมาก็มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้มไก่ให้ด้วยนะ
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
แล้วก็มีไก่
ความจริงอะน่าจะซื้อของสุกมาให้เลยหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีของพี่มะนาวกับบีพี่กล่องแบ่งกัน
อืม
อ่าไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่าง
มีใครยังไง
อ๋อของพี่กองชอบเลยครับพี่กองชอบกินไก่
ครับ
อะจริงเหรอ
ครับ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 
โดยเฉพาะไก่วัดเนี่ยแกชอบมาก
อ้าว เข้าประเด็นเลยครับงานนี้
โอ
สอง้ทานเหรอคะ
ไก่วัดเนี่ยขันพ่อพอนะไปในหยิบผมมานอนวัดเนี่ย ตอนเช้าขันต้ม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 
อืมสวัสดีครับน้องอีฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ววันนี้ มาขนมมาพร้อมกับขนมจีนนะวันนี้
ครับครับแม่เอา
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เนี่ย เจ้าของร้านอ่ะ
ขนมจีนนะฮะมา
อุ้ยหอมจังเลย
แจกนะครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือจะให้หั่นแบบไหนคะกิน
อ่ะอีกถุงนึงอยู่ไหน
นี่ไง
ป้าหั่นแบบเล็กๆอ่ะหั่นสั้นๆ
เล็กๆฝอย
สั้นๆอ่ะ ไม่ต้องฝอยแต่ว่าสั้นๆประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยป้า
ๆอ๋อใช่ใช่เข้าใจนะเหมือนที่ร้านขนมจีนน่ะนะ
อ่ะ ใช่ใช่ อันนี้เราบอกว่าเราจะเอามาหั่นเอง
อื
อืม
ม
มันก็เล
เขาก็เลยไม่หั่นให้
อ๋อเขาเลยเอาเป็นเส้นมาให้เลย
ใช่เขาก็เอาเป็น
อ่ะทุกครั้งก็ที่
อุ๊ยอุ๊ย
หันหันเองก็สดใหม่สดไง
งาน ที่เห็นนี่แหละครับ ก็จะ
อย่างนี้นะ
อาหารแล้วเอาของฝากนะครับต่างๆมาให้ยู
คุณรัฐ
จ้ะ
อย่างนี้
ทูบเบอร์ที่นี่นะฮะ
อย่างนี้แหละป้าจ๋า
แล้วก็
ใช่
อย่างนี้แหละไม่ต้องใหญ่มากเอาเอาปะเล็กลงกว่านั้นหน่อยนึง
วันนี้ได้ นำขนมจีนนะครับ
เล็กลงกว่านั้นหน่อยนึงป้าจ๋าไม่ต้องยาวมาก
จ้าจ้า อืม
เดี๋ยวหนูใจเย็นหนูมีไก่
เดี๋ยวไปหาแขกกันแป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยวหนูมีไก่
อ้าว
เพราะว่าเจ๊เขา
สบู่พ่อเอกสบู่พ่อเอก
เจ๊เขาบอกแล้ว
สบู่พ่อเอกสบู่พ่อเอก
ไป
สบู่อาบน้ำพ่อเอกไม่อีฟมาให้สบู่น้ำพ่อเอกนะครับขอบคุณครับ
อ่าเอาสวัสดีสวัสดีพี่ก้องหน่อย
ครับผมเลยครับ
หัวใจหัวใจให้แม่แม่หน่อย
ครับผมโอ้ยสุดยอดเลย
ทำไงล่ะไม่ไปทำผิดขึ้น
อันนี้ คนนี้ชงกาแฟอร่อย
โอ้นี่อย่างนี้เลยเนี่ย อย่างนี้เลยเนี่ย
หลานหลานชายของคุณวี
อ่าหลานชาย
หน้าตาดีชงกาแฟเจ้า
เออใช่ ที่ที่จองห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ
เพิ่มได้ไม่เป็นไรเพิ่มได้
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ลองลองกาแฟ
ค่ะ
มา
ไปทานขนมจีนได้แล้วนะ
ลองเนาะ
ได้
ไปทานขนมจีนกันค่ะ เพราะว่าชมพู่
ครับครับ
เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานกันนะ
ครับครับ กาแฟปิดยังครับอย่างนี้
แอดกล่อง
ครับผมครับผม
ปิดยัง
เดี๋ยวเรียกลุงอยู่แล้ว.